สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะ ขอมาเมาท์มอยนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ทำน้ำดื่มให้วิลเลียมนะคะ <laughs> Say hello ทำน้ำดื่มใช้วิตามิน drop นะคะ ด้วยความที่แบบว่าที่อังกฤษ ไม่ค่อยเจอแดดนะคะ ก็ต้องให้หนึ่ง drop ต่อหนึ่งวันอะไรเงี้ยผสมอาหารหรือว่าผสมกับน้ำดื่มเครื่องดื่มของลูกก็ได้นะคะ จะเปลี่ยนเป็นวิตามินรวมแล้วค่ะ แต่ไม่อยากทิ้งตัวนี้อะไรเงี้ยเออนะคะอ่าก็เลยแบบว่าใช้ตัวนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ที่อังกฤษต้องให้วิตามินดีเสริมค่ะ เพราะว่าแดดไม่ไม่ค่อยเจอแดดเลยอะไรเงี้ย วันนี้ลินก็อยากจะมาเมาส์นะคะว่า การมีลูกคือเป็นการวัดชีวิตคู่ของ สามีภรรยานะคะ ว่าจะอยู่ด้วยกันหรือว่าจะจะจับมือกันไปต่อหรือว่าจะปล่อยมือกันอะไรเงี้ย แต่ก่อนอื่นเลยนะคะเรนอยากจะบอกว่า ช่วงที่ผู้หญิงนะคะคลอดลูกอะไรเงี้ยเขาจะมีฮอร์โมนสวิงอะไรเงี้ยบางคนก็จะแบบว่าเศร้า
Mm.
เออถ้าเกิดเป็นหนักๆก็แนว baby blue เนาะเออนะคะเศร้าอะไรเงี้ยเอออยากทำร้ายลูกตัวเองนั้นคือหนักแล้วนะคะ ต้องพยายามสังเกต
Wow.
ตัวเองนะคะ แล้วก็
Wow.
คุณพ่อนะคะ หรือว่าคนใกล้ตัวคอยสังเกตนะคะว่าบางคนเขาก็รู้ตัวบางคนก็ไม่รู้ตัวแต่ด้วยความที่แบบว่าลินนะคะคือ รู้อยู่รู้อยู่แล้วว่าต้องมีอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยเออก็พยายามสังเกตตัวเองอะไรเงี้ยนะคะ แต่บางครั้งอารมณ์มันควบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยก็ ถอนหายใจอะไรเงี้ยเออนะคะ เดินไปแบบที่อืมอืม
Mm.
เดินไปที่แบบว่าเออตั้งสติอารมณ์นิดนึงอะไรเงี้ย แต่ที่แน่นะคะ คือแบบว่า ของของลินนะคะ จะมีอารมณ์อาการแบบว่าเออ ดีใจเสียเขาเรียกว่าอะไรนะดีใจเสียใจก็ร้องไห้อะไรเงี้ยเออนะคะร้องไห้แบบน้ำตาไหลอะไรเงี้ยซึ้งอะไรเงี้ยเออ
Mm.
ก็จะประมาณนั้นของลินไม่ได้
Mm.
ไม่ว่าหนักมาก
Oh,
แต่ที่หนักมากๆ
oh,
นะคะคือขี้ลืมนะ
oh, no,
คะ
oh, no,
that water คือขี้ลืมนะคะอ่า ขี้ลืมเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ ของลินจนถึงแบบว่า
Mm.
อ่าช่วงวิลเลียมสองขวบดีขึ้นนะคะ
Eva!
เริ่มดีขึ้นแต่ช่วงแรกๆคือหนักมาก
Eva!
ลืม
Eva!
water คือแบบเอ๊ คือแบบลืมหนักมากๆเลยนะคะ คือแบบว่า ช่วงช่วงแรกเนาะก็จะเรียน be careful อ่าช่วงแรกๆนะคะ ก็จะแบบว่า
Mm.
ลืมวางโทรศัพท์แค่แบบ
Oh, no.
เสี้ยววินาทีเดียวนะคะจำไม่ได้ว่าวางโทรศัพท์ไว้ที่ไหนอะไรเงี้ย
Wow. Mm. Ava?
บางครั้งคือไปเดินเล่นที่สวนกับลูกอะไรเงี้ยกับคุณพ่ออะไรเงี้ย วางโทรศัพท์ไว้ ลืม ที่ที่เก้าอี้นั่งอะไรเงี้ยเออนะคะ
Mm.
โชคดีที่แบบว่าคนเก็บได้แล้วเอามาคืนอะไรเงี้ยเออนะคะ
Mm. Eva!
ก็ ลืมแม้กระทั่งปิดประตูอะไรเงี้ยเออเข้าบ้านมาเปิดประตูทิ้งไว้อะไรเงี้ยเออคือหนักมากนะคะ
Mm.
แต่โชคดีเวลาไปไหนมาไหน คุณพ่อเขาจะคอยระวังเขารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าคุณแม่เป็นหนักมากๆ ช่วงนี้คุณพ่อต้องเข้าใจนะคะ ว่าเวล
Mm.
อ่ามันเป็นช่วงแรกๆนะคะ
Eh. Wah!
อ่า แต่ ก็ถือว่านานอยู่นะคะ
Wa.
ปีสองปีอะไรเงี้ยเนาะเออไม่เกี่ยวกับอ่าฮอร์โมนช่วงแบบตั้งครรภ์เลยนะคะ
No.
ลินก็เลยแบบว่าเอออ่าลินคิดว่าช่วงนี้เป็นเป็นช่วงเวลาที่วัดใจนะคะแล้วผู้หญิงนะคะเขาจะดูว่าผู้ชายช่วยเลี้ยงลูกช่วยอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยช่วงที่มีลูกเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่หนักของเขาอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครไม่มีแบบว่าคนช่วยดูลูกอะไรเงี้ย
Hmm. Wa.
อ่าผู้หญิงจะสังเกตนะคะว่าเฮ้ยคุณพ่อช่วยอะไรบ้างอะไรเงี้ย อ่า
Eva.
ช่วยอะไรได้บ้างช่วยหนักหรือเปล่าซึ่งการทำงานปกติคือไม่ได้ช่วยอะไรค่ะแต่คือเขาต้องช่วยมากกว่านั้นนะคะเพราะว่า
No.
เราจะสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะคะว่าการมีลูกมันคือแบบว่าเลี้ยงลูกเองมันเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วจะสังเกตความ พฤติกรรมของคุณผู้ชายนะคะว่าคุณผู้ชายช่วยช่วยหรือเปล่าช่วยในการเลี้ยงลูกหรือเปล่าเห็นแก่ตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยจะเป็นการวัดใจของผู้หญิงนะคะว่าเฮ้ยเราอยากให้คนนี้อยู่กับเราเป็นสามีเราไหมอะไรเงี้ยเออนะคะลินลินคิดแบบนั้นเลยนะคะอันนี้ประสบการณ์ลินนะคะอ่า
Eva. Eva.
แต่คุณก็โชคดีค่ะคุณพ่อคือแบบเขาเข้าใจ ด้วยความที่เขามีคุณแม่แล้วก็คุณป้าเนาะเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเออเขาก็จะแบบคุยกันอะไรเงี้ยเขาเขาติดคุณแม่อะไรเงี้ยเขาจะแบบรู้อะไรแบบนี้นะคะก็
Oh. Oh no.
เขาก็เลยแบบ
Wow.
ช่วยอะไรเงี้ยช่วยทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วลิน
Oh wow.
ช่วงแรกลินคุยกับคุณพ่อเลยนะคะว่า
Oh wow.
ต้องช่วยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเออนะคะบอกเขาตรงๆเลยนะคะ
Oh wow. Wow.
นะต้อง
Wow.
ว่าจะต้องคุยกันนะคะเพราะว่าไม่คุยกันก็คือเหมือนแบบบางทีอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่รู้อะไรเงี้ยเออนะคะเราต้องคุยกันตรงๆ
Hmm.
be careful William water coming out be careful
Oh no.
อันนี้ก็ทำน้ำ ดื่มให้วิลเลียมนะคะผสมคอ
Oh no. What? Oh.
น้ำผลไม้นะคะเรียก cordial นะคะ Water be careful we going out soon yeah อ่าก็นี่ค่ะก็อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะก็คือคุณสามีคนใกล้ตัวก็คอยสังเกตนะคะอย่างลินอย่างเงี้ยพาพาลูกออกไปข้างนอกไปซื้อของนั่นนี่ไปเที่ยวอะไรเงี้ยช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ
Oh no. What? No. What?
นอกจากจะช่วย เราผ่อนคลายแล้วเราเรายังช่วยให้ลูกสนุก อ่าช่วยในเรื่องพัฒนาการของลูกด้วยนะคะไปเจอนั่นเจอนี่อะไรเงี้ยเรื่องหูเรื่องตาอะไรเงี้ยเรื่องช่วงลูกเกิดใหม่ๆอะไรเงี้ยเออนะคะคือมีประโยชน์ทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะต้องพยายามหาทางออกช่วยเหลือตัวเองนะคะเพราะว่าพยายามอย่าแบบ ถ้าเกิดเราหมกมุ่นเกินไปมันก็จะหนักนะคะอย่างลินอย่างเงี้ยลินชอบ ไปนั่นไปนี่คือแบบว่ามันช่วยผ่อนคลายได้เยอะมากๆเลยนะคะปกติแล้วลินไม่ค่อยชอบอยู่บ้านอะไรเงี้ยเออเลี้ยงลูกเป็นเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่อยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่พอมีลูกเองเราก็อยากจะให้ความอบอุ่นเขาอยากเลี้ยงลูกเองนะคะไม่ไว้ใจใครเลยนะคะคือแบบความปลอดภัยของลูกเนาะคือแบบอยากให้ลูกโตกว่านี้หน่อยนึงถึงเวลาไปโรงเรียนแล้วค่อยให้ไปอะไรเงี้ยเออนะคะช่วงนี้เขายังพูดไม่ได้อะไรเงี้ย ก็อยากจะแบบ เออดูแลเขาให้เต็มที่ช่วงแรกๆอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เนาะเขาก็แบบอยากจะบอกคุณพ่ออะไรเงี้ยว่าช่วงนี้ให้ดูแลคุณแม่เยอะๆนะคะเขาต้องการ ความช่วยเหลือเอาใจใส่เยอะๆนะคะ เพราะว่าไหนจะฮอร์โมนอีกไหนจะเหนื่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงแรกๆคือนอนไม่พอเลยนะคะ ลินเพิ่งดีขึ้นนะคะ นอนไม่ไม่เคยนอนอิ่มเลยนะคะ ต้องนอนเยอะๆนะคะ <laughs> ใครอยากจะเลี้ยงลูกเองอะไรเงี้ยเออนะคะ คือนอนนอนไม่พอจริงๆ คือไม่เคยได้นอนอิ่มเหมือนปกติเลยอะไรเงี้ยเออนะคะอ่ะคนที่เป็นกำลังใจให้เราดีที่สุดนอกจากใจเราเองแล้วนะคะ คุณพ่อค่ะคุณพ่อนะคะ ในเมื่อเราตัดสินใจมีลูกด้วยกันเราก็ต้องแบบว่าคอย support ซึ่งกันและกันนะคะ ก็โชคดีนะคะ คุณพ่อแบบช่วยเหลือทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย แกก็ช่วยเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ยเออนะคะ นอกจากจะไปทำงานนอกบ้านแล้วอะไรเงี้ยเออ คือมันถามว่าเหนื่อยกว่าปกติไหมเหนื่อยเหนื่อยกว่าปกติค่ะเออนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้อ่าคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนนะคะ ที่แบบว่ากำลังจะเลี้ยงลูกเองอะไรเงี้ยเออนะคะ เหนื่อยค่ะแต่มีความสุขอะไรเงี้ยเออนะคะอ่าเรียน bye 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 we go to shop go get change bye bye นี่สองขวบกว่าๆแล้วค่ะเย้ bye bye โอเคเอาโอ้